สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนไคโตซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตร วันนี้มาอยู่ที่บ้านตาขุนครับ ตำบลเขาวงอำเภอตาขุนจังหวัดสุราษฎร์ธานี เจ้าของสวนทุเรียนครับจำนวนสองร้อยห้าสิบต้นอายุสี่สิบปีโอ้โห เธอบอกว่าเธอมาดูแลต่อจากคุณพ่อเธอปรากฏว่าโอ้โหโรคลุมเล้าครับเรียกกันว่าตั้งแต่ยอดครับเชื้อราลงมาไล่ลงมาถึงโคนต้นไฟทอปธอร่าเล่นงานอีกป่วยโทรมเจียนอยู่เจียนไปล่อแร่ล่อแร่ชาวบ้านบอกตัดทิ้งเถอะแต่เธอยังไม่เชื่อครับเธอก็ไปเอาอีกสองร้อยห้าสิบต้นมาปลูกขนาบไปปัจจุบันไอ้สองร้อยห้าสิบต้นน่ะอายุ สี่ถึงห้า ปีอยู่ใกล้เคียงกัน เธอบอกว่าจะตัดจะตัดอยู่แล้วถ้ามันตายเพราะใบมันไม่มีปรากฏว่าเธอไปเจอสามเกลอเวอร์แพนครับนำมาช่วยปรับปรุงบำรุงดูแลรักษาต้นสิ่งแรกที่เธอเห็นการเปลี่ยนแปลงคือใบที่ออกกันอย่างที่เรียกกันว่ามหาศาลเขียวมันใหญ่เป็นอย่างไรมารู้จักกับเจ้าของสวนครับและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ท่านแรกเจ้าของสวนมีชื่ออยู่แล้วว่าครับ
อรวรรณรักกระเปาค่ะ พี่จุค่ะ
พี่จุนะครับ
ค่ะ
อีกท่านหนึ่งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอครับ
สาธิตลิขชัยค่ะ เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องจุ๊ค่ะ
เอาล่ะครับ พี่ทิพย์ผมขออนุญาตเรียกพี่ทิพย์กับพี่จุนะครับ
ค่ะ ค่ะ
พี่ทิพย์ครับ ตอนที่เข้ามาเจอสวนแห่งนี้เนี่ยพี่ทิพย์มันเกิดอะไรขึ้นและพี่ทิพย์ได้นำผลิตภัณฑ์สามเกลอมาบอกเขาอย่างไรครับ
ค่ะ อ่าแรกเจอน้องจุนะคะ ก็ไปเจอที่อ่าตอนนั้นก็จัดบรรยายกลุ่มย่อยนะคะ ที่บ้านพี่ชายเขานะคะ แล้วน้องจุก็เข้าไปฟังด้วยนะคะ แล้วก็ปัญหาที่ที่เจออย่างที่บอกไว้ตอนต้นนะคะ ก็คือเป็นโรคท็อปใบเหลืองนะคะ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับรากเน่าคอดินด้วยนะคะ แล้วก็น้องก็ได้ฟังนะคะ แล้วก็ตรงกับสวนที่เขาเป็นอยู่นะคะเราก็เลยเอามาลองใช้ดูนะคะอันนี้คือจุดเริ่มต้นนะคะที่เราเจอกันนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ค่ะ
อ๋อเจอกันที่ประชุมนะครับ
ใช่ค่ะเจอกันที่
ค่ะ
ประชุมกลุ่มนะครับทุ
ประชุมกลุ่มย่อยค่ะ
กลุ่มย่อย
ใช่ค่ะ
พี่จุครับช่วยเล่าตรงนั้นให้ผมฟังทีเถอะว่ามันเป็นอย่างไรครับปัญหาของสวนเราเราปลูกทุเรียนพันธุ์อะไรอายุกี่ปียังไงครับเล่าให้ฟังเลยครับ
ค่ะ ปลูก ปลูกทุเรียนพันหมอนทองรับช่วงต่อมาจากคุณพ่อค่ะ
ครับ
เพราะคุณพ่อปลูกไว้ประมาณ สี่สิบ ปีแล้ว อ่า ก็คุณรับช่วงมาใบเหลืองต้นโทรม เหมือนมันเหมือนก็จะตายอ่ะ ก็เลยตัดสินใจว่า เออ อย่าเพิ่งเอาโค่นทิ้งก่อนค่อยเอา เอา เอา เอาต้นมาเสริมเสริมเสริมข้างๆไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเอาโค่นทิ้งโค่นทิ้ง ถ้ามันไม่ได้ผลจริงๆ ก็เลยไปหา หาผลิตภัณฑ์มา มามาใช้ฟื้นฟูฉีดทั้งใบฉีดทั้งโคนต้นนะคะ
ครับ
ใช้แต่อินทรีย์ไม่ได้ใช้เคมีเลยจนเนี่ยได้เมื่อปีที่แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมาปกติผลผลิตไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้รับผลผลิตเลยเพราะว่ามันไม่ค่อยติด
มาเจอ
ใบมันน้อยอะค่ะใบมันเหลืองใบมันน้อย
อ๋อ เอาละครับ
อ่า
ก็คือบรรยายนะครับโดยละเอียดก็คือว่าใบมันน้อยต้นมันจะตายไม่เคยได้รับผลผลิตจากมันมากมายอย่างก่อนเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
เราก็เลยใช้พยายามค้นหาเอาอินทรีย์มาใช้
ค่ะ ค่ะใช้อินทรีย์
ไปเจอสามเกลอ
ค่ะ
เมื่อตอนไหนครับที่เราไปเจอกับพี่ทิพย์ครับตอนเดือนไหนครับปีไหน
อ่า เดือน
เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะปีปี
ประมาณสิงหาไหม
ค่ะประมาณ
ใช่ไหม
ประมาณค่ะ
นั้นนะคะ
ประมาณสิงหาปีหกหก
ใช่ค่ะประมาณสิงหา
ค่ะ
ตัดลูกเสร็จใหม่ๆอะค่ะ
แล้ว
ตัดตาลูกเสร็จค่ะ
ตัดรูดเสร็จใหม่ๆ ก็นำเอามาช่วยฟื้นฟูด้วย
ค่ะ ฉีดทั้งโคนฉีดทั้งใบเลยค่ะลงดินด้วย
ลงดินด้วย
<laughs> ค่ะลงดินเดือนละครั้งเดือนละครั้งเลยค่ะใบก็มาพรึบเลย
ใช้หนึ่งชุด
ค่ะหนึ่งหนึ่งชุด แต่
สองชุดค่ะ
แต่ถ้าลงถ้าลงดินอ่ะใช้ตัวนี้แล้วก็ตัวนี้สอง
สองชุด
สองชุด
ครับ
น้ำหนึ่งพัน
น้ำหนึ่งพันโอ้โห
ค่ะ ผสมน้ำหนึ่งพัน
โอ้นี่ถือว่าเป็นสูตรอีกนะ
ค่ะค่ะเพราะเพราะ
ถูกค่ะ
ใช้แน่นเลย
ว่าเราต้องการฟื้นต้นให้เร็วอะค่ะ
อ๋อ
เพื่อเพื่อจะเอาลูกของรอบปีอีกอะค่ะ
คือจะรอบปีนี้แหละ
เนี่ย
ค่ะ
ที่ได้ลูกถูกไหมครับ
ก็ก็เดือนละครั้งเดือนละครั้งเลย
เดือนละครั้งในการที่ลงดิน
ค่ะ ค่ะแล้วก็ใส่หญิงเกษตร ด้วย
เอาหญิงเกษตรใช้ด้วย
ใช้ค่ะใช้
หญิงเกษตรใช้ยังไงครับ
ใช้ต้นละสองโล
สองโล
ค่ะเมื่อต้นใหญ่แบบนี้ใช้ห้าเลย <laughs> ค่ะ
ไอ้สี่สิบปีนี้แค่ห้าโลเลย
ค่ะใช้ห้าเลยเพราะว่าเราต้องการฟื้นต้นเร็วแต่ถ้าต้นเล็กแบบนี้ข้างหลังเนี่ยค่ะ
ฮะฮะ
เราก็ใช้แค่โลเดียว
อ๋อ
ค่ะ
ไอ้นี่ห้าโลเพราะว่ามันโทรมจัด
ค่ะ มันโทรมมากค่ะ
และอะไรเปลี่ยนแปลงมาครับห้าโลต่อกี่วันครั้งนะ
อ่า อ่าหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครั้ง
เดือนละครั้ง
เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างครับ
ก็ก็ใบใบยอดมาใบกว้าง ใบกว้างยอดเยอะยอดดกทั้งยอดทั้งนอกทรงพุ่มใบในทรงพุ่มมามาพรึบเลย
ครับ เหรอครับ
ค่ะ
แปลกหูแปลกตา
ผิดผิดหูผิดตานี่
อ้าวผิดหูผิดตาเลยนะ
นี่ นี่ขนาดช่วงลูกนะใบยังพรึบเลยค่ะ
อ่า
ใบมา
ใบมาและดินลักษณะดินที่เมื่อก่อน
ดินดินดีดินดีเยอะค่ะเพราะว่าเราเราฟื้นด้วยอินทรีย์มาก่อนแล้วไงคะ
ครับ
แล้วเราไม่พ่นยาฆ่าหญ้าเลย
อ๋อ ก่อนหน้านั้นเราพยายามหาเรื่องอินทรีย์เท่านั้น
ตัด ค่ะ ค่ะอินทรีย์แล้วก็ไม่พ่นยาฆ่าหญ้าฉีดไอ้ตัดอย่างเดียวตัดหญ้าอย่างเดียว
ก็ถือว่าเป็นวิธีการนะครับที่การฟื้นฟูต้นโทรมในทุเรียนที่มีอายุมากก็ว่าได้นะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
สี่สิบปีซึ่งโดยปกติทุกคนก็บอกว่าปลูกใหม่เถอะง่ายกว่า
ใช่ใช่ใช่มีคนเขาบอกว่าโค่นทิ้งไปเถอะทำง่ายกว่า
อืม
มันจะได้เป็นระบบ
ครับเราก็เชื่อเขาไปหน่อยหนึ่งคือเอาต้นมาเสริม
ใช่
เอามาเตรียมไว้
เอามาเสริมเสริมไว้เต็มไปหมด
เตรียมไว้ซึ่งต้นเสริมเนี่ยก็พอได้รับอานิสงส์จากสามเกลอด้วยเพราะเราก็ทั้งใส่หญิงเกษตร
ค่ะ ค่ะ ค่ะใส่ด้วยค่ะทั้ง
และก็พ่นตัว
พ่นค่ะ
คู่หูด้วย
คู่หูด้วยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยพี่จุเห็นแล้วว่ามันเกิดอาการมีใบมากขึ้น
ใช่ใบเยอะมากใบดกมาก
ใบเยอะขึ้น และตอนที่มันออกดอกล่ะครับ
ดอกดอกเยอะมากค่ะมา ใต้ท้องกิ่งจากโคนไปปลายกิ่งเลยค่ะปกติแล้วมันจะออกแต่แค่ปลายปลายกิ่งอะค่ะ
ครับ
ปกติ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าพอทุกครั้งเนี่ยมันสามสิบเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยมันก็จะออกที่เราไม่เห็นอะเพราะว่าทำถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
มันก็จะออกที่แบบไม่เหมือนอย่างนี้
ค่ะ
ตามที่เราเห็นนี่ดอกออกเยอะ
เยอะเยอะมาก
ถึงปลายเลยนะ
ค่ะ
หนักขนาดนั้นแล้วมันติดเป็นผลยังไงครับ
ติด
หมายถึงว่าติดติดดีไหมมีการร่วงมากไหมยังไง
ถ้าสภาวะอย่างนี้ก็
เจอไฟแรงด้วยอาจารย์
ภัยแล้งด้วยค่ะนี่แต่ว่าพูดถึงการระยะการติดก็โอเคอยู่แต่ว่าเราเจอภัยแล้งมาค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะสภาวะ
อันนี้มีภัยแล้งด้วย
ใช่ค่ะ
แรงรุนแรงมากเลยค่ะ
ตอนที่หนูเข้ามาช่วงก่อนหน้านี้ก็แล้งเยอะมากค่ะ
แล้งเยอะช่วงออกดอกพอดีค่ะ
อ๋อ
ช่วงเอาดอกที่กำลังจะเป็นหางแย้พอดีเลย
ดอกดอกกำลังเต็มพอดีค่ะ
กำลังจะเป็นหางแย้
ก็เลยใช่ค่ะ
ค่ะ
ร่วงหมด
ร่วง
ร่วงเยอะไม่หมด
ร่วงเยอะค่ะ แต่ว่ายังติดเยอะเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
อาจารย์
เพราะว่า
ไม่ได้ร่วงหมด
ค่ะไม่ได้ร่วงหมดค่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ
แต่อยู่ในอัตราที่ไม่ถึงขั้น
ค่ะพอ
ใช่
ตกใจ
พอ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 ดีกับต้นพอดี
ไม่ถึงขั้นตกใจ
พอดีกับต้น
พอดีกับต้น
ค่ะ
พอดีเขาจะเลี้ยงต้นเลี้ยง
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เลี้ยงลูกได้เขาได้
ค่ะค่ะเลี้ยงลูกได้
เอาละครับแล้วตอนนี้ปีก่อนหน้านั้นนะครับถัดไปแค่ปีเดียวเนี่ยนะครับตอนเขาอายุสามสิบเก้าปีเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะที่เราก็ใช้อินทรีย์มาโดยตลอดถูกไหมครับส่วนนี้ไม่มีเคมีอยู่แล้วแต่เป็นอินทรีย์แบบที่
ใช้อินทรีย์ค่ะ
ทั่วไป
ทั่วไปที่ใช้กันมา
ทั่วไปค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นผลผลิตของเราเนี่ยได้เท่าไหร่ครับ
ปีที่แล้ว
ประมาณ อ่ายี่สิบเก้าตัน
ปีที่แล้ว ยี่สิบเก้าตัน
ค่ะ
ยี่สิบเก้าตันปีนี้เนื่องจากเจอภัยแล้งกระทบภัยแล้ง
ค่ะภัยแล้งโอ้โหเยอะแรงรุนแรงร้อน
ครับแต่ก็มาเจอผลิตภัณฑ์สามเกลอ
ฮะ
เข้ามาช่วยช้อนไว้ด้วยถูกไหมครับมาค้นหาเจอ เนื่องจากว่าเราเห็นว่าใบดีดอกดี
ค่ะ ดอกก็ดี
ผลติดต่อต้นเนี่ย ติดกันกี่ลูกกี่ผลกันครับ
ถ้าต้นใหญ่แบบนี้ประมาณเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบลูกนะ
ค่ะเจ็ดสิบ
ถัวเฉลี่ย
เจ็ดสิบผลเนี่ยนะ
นี่
โดยเฉลี่ยถูกไหมครับ
โดยเฉลี่ยค่ะ
ค่ะ
โดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ย
ตอนนี้เรามีทั้งหมดสองร้อยห้าสิบต้นเนี่ย ที่เราเดินตรวจตาแล้วเนี่ยนะครับ คาดการณ์ว่าผลผลิตปีนี้ จากยี่สิบเก้าตันปีนี้คาดการณ์ไว้กี่ตันครับ
ประมาณสี่ห้าสิบ
สี่ห้าสิบตัน
ค่ะเพราะว่าเคยเคยคุณพ่อเคยทำถึงสี่ห้าสิบตัน
สมัยที่ต้นเขายังสาวๆอยู่
ค่ะค่ะ
แต่เนี่ยพอมาต้นอายุเยอะ
ค่ะ
สี่สิบปีเราก็ยังได้ สี่สิบห้าสิบ ตันจากเคยได้ยี่สิบเก้าตันถูกไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มาใช้เจอสามเกลอ
พอหลังจากนั้นที่คุณพ่อทำมาก็ลดลงเรื่อยๆ
เพราะมันต้นป่วยใช่ไหม
ได้ทีสิบตันต้นมันป่วยอะค่ะ
อ๋อโอ้นี่มาคาดการได้ถึง สี่สิบถึงห้าสิบตันลักษณะผลเนี่ยมันแตกต่างกับเดิมๆยังไงบ้างครับลักษณะรูปทรงหรือว่าหนามหรือว่าสีครับ
ค่ะ ไอ้ น้ำสวยสีสวยปกติน้ำจะออกแดงๆ
ครับ
ตอนที่เราไม่ได้ใช้ตัวนี้น้ำจะแดงค่ะ
อ่า
ค่ะอันนี้ น้ำสวยไม่มีหนอน
ครับ
ค่ะ
อ๋อโอ้
น้ำหยี
ค่ะ
น้ำสวยไม่มีหนอน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ก็หมายความว่าทุกครั้งมีหนอนสิครับ
มีค่ะมีมีหนอนมีระดำค่ะ
โอ้เวลาดำแต่คราวนี้ไม่เห็น
ยังไม่เห็นยังไม่เจอค่ะ
ยังไม่เห็นหลังจากขึ้นไปตรวจตาดูแลแล้ว
ค่ะ
เห็นว่าตอนที่เข้ามาฟื้นฟูถึงขั้นปีนต้นเองเลย
ปีน เพราะว่าเป็นปกติก็ปีนเองอยู่แล้วค่ะ
โอ้โหท่าน
พอดีพอดีหาคนมาช่วยด้วย เพราะว่าปกติก็ทำกับแฟนสองคนค่ะ
อ๋อครับเดี๋ยวท่านคงได้เห็นภาพนะครับว่าพี่จุคงจะไปปีนนะครับ
ค่ะ
เพราะเธอนั้นนะครับขึ้นไปแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมครับเห็นพี่จุบอกว่าเมื่อกี้ชี้ให้ผมดูนะตรงนั้นน่ะเคยขึ้นไปแล้วเอายาไปทาตรงนี้ขึ้นไปแล้วเอายาไปพ่นถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไปจะกำจัด
ค่ะเชื้อไฟท็อปค่ะ
ที่เรียกว่า ไฟท็อป
ค่ะ
ก็ถือว่าพี่จุไม่ธรรมดานะครับห่วงใยนี่คุณพ่อก็คงชื่นใจสิครับพี่จุยังดูแลไม่ได้ตัดไม่ได้ทิ้งไม่ได้ขว้างเขาไปถูกไหมครับ
ค่ะ
พี่จุครับ แล้วในฐานะที่พี่จุเป็นต้นแบบของการใช้อินทรีย์ในการดูแลสวน ไม่นิยมเคมีเลยถูกไหมครับ
ค่ะ
ทุกอย่างแก้ไขปัญหาด้วยอินทรีย์พี่จุครับ ต้นทุนน่ะ ของปีก่อนๆมาเราก็ใช้อินทรีย์เหมือนกันแต่ปีนี้เปลี่ยนมาใช้ไม่ใช่เปลี่ยนนะครับเอามาใช้สามเกลอถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
มาใช้สามเกลอ สามเกลอเนี่ยทั้งเวอร์แพนเวอร์แพนคาร์เดซานและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตาหญิงเกษตรเนี่ย พี่จุว่ามันลดต้นทุนกว่าเดิมไหมต้นทุนมัน
ลดลด แต่ก็ไม่ยังไม่เยอะเพราะว่าเรา เรายังไม่ได้ใช้เต็มที่อะค่ะเรายังไม่ได้ใช้เต็มที่แต่ว่าก็ลดไป
เรากำลังฟื้นต้นนะคะ
ลดลดพวกเคมีนั้นไปเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าตัวเพราะว่าตัวนี้มัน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 ใช้แทนปุ๋ย
ทั่วไปได้
ปุ๋ยพวกแคลเซียมโบรอนได้หมดเลยอะค่ะ
อ๋อ
เราแค่เอาตัว ตัวมาเสริม
ยันหมอนยาเมงใช่ไหม
ตอนช่วงช่วงที่ว่าภัยแล้งอะค่ะ
อื
เพราะว่าเพราะว่าภาวะยอดมันจะไหล
ม
พอไหลยอดไหลเราต้องหาตัวอื่นมาเสริมอะค่ะ
ครับ
เพราะว่ามันคุมไม่อยู่เพราะมันร้อนเกินค่ะ
ครับแต่ ครับ
ค่ะ
แต่ก็ถือว่าเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เรียกว่าไม่ได้ทำให้เรารู้สึกหนักใจกับการเรื่องต้นทุนของการใช้ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
บำรุงรักษาต้นไม้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นปกติไม่รู้สึกว่าที่มาหนักใจเกินไปว่าเออของจะแพงอะไรหรือเปล่าถูกไหมครับแต่ก็ถือว่าใช้เป็นประจำ
ค่ะ ใช่ประจำ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นที่ถูกใจอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับพี่จุครับอยากจะให้บอกถึงเรื่องความถูกใจประทับใจในสามเกลอเวอร์แพนว่าสามเกลอเวอร์แพนนั่นนะครับเป็นที่ถูกใจของพี่จุแล้วก็อยากจะบอกให้เพื่อนพ้องที่มีต้นทุเรียนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ ปีอะไรก็แล้วแต่ที่ต้นโทรมป่วย
ค่ะ
สามารถใช้สามเกลอในการบำรุงดูแลรักษาอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ ค่ะถ้าเพื่อนๆอยากจะลอง เปิดใจใช้นะคะถ้าเป็นทุเรียนที่ต้นโทรมต้นแก่แบบนี้ค่ะต้นต้นใหญ่
ต้นป่วย
ดีค่ะเพราะว่าใบจะมาเร็วมากแค่ใช้หนึ่งเดือนก็รู้แล้วใบใบจะมาใช้ทั้งหญิงเกษตรและใช้ทั้งคู่หูไตรโคซานควบคู่กันไป เดือนละครั้งเดือนละครั้งถ้าถ้าที่ฉีดดินอะเดือนละครั้งและตัวนี้สิบวันครั้งสิบวันครั้งใบจะมาเยอะมากค่ะ ค่ะต้องใช้คู่กันทั้งทั้งข้างดินและก็บนต้นนะคะ
ครับ
ต้องใช้คู่กัน
ต้องสามเกลือใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs>
สามเกลอต้องใช้คู่กันควบคู่กันไป
<laughs> สามเกลือ ค่ะ
ก็เรียกว่าต้องสม่ำ
ฟื้นได้ดีมากค่ะอาจารย์
แหมพูดแล้วย้ำอีกว่าฟื้นได้ดีมากฟื้นได้ดีมาก
ค่ะดีมากเพราะว่ามันผิดหูผิดตาค่ะอาจารย์
ใช่ครับ คำว่าฟื้นได้ดีมากก็คือเธอเห็นด้วยตาของเธอเอง
ค่ะ
แล้วเธอก็ภูมิใจประทับใจในฐานะของครับพี่ทิพย์เองครับในฐานะมันแนะนำพี่ทิพย์เห็นการเปลี่ยนแปลงมาโดยตลอดอยากจะบอกสิ่งนี้อย่างไรกับเพื่อนพ้องน้องพี่ผู้รักความก้าวหน้าในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอครับ
ตั้งแต่มาเห็นชาวสวนนะคะที่เขา ผลผลิตของเขาเปลี่ยนแปลงนะคะจากต้นป่วยจากต้นที่มีปัญหานะคะเปลี่ยนแปลงได้ขนาดนี้ก็รู้สึกว่าดีใจและก็ภูมิใจในผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆเลยนะคะเพราะว่าสามารถที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรได้จริงนะคะและก็สามารถลดต้นทุนได้จริงด้วยนะคะ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรนะคะที่ยังไม่แน่ใจหรือว่ายังมีข้อข้องใจอะไรต่างๆนะคะก็ยินดีนะคะให้คำปรึกษากับทุกท่านนะคะทักทายกันมาได้เลยนะคะเพราะว่าคู่หูของเรานะคะหนึ่งช่วยลดต้นทุนนะคะแล้วก็สามารถเพิ่มผลผลิตให้กับพี่น้องเกษตรกรได้จริงๆค่ะยืนยันด้วย ใจจริงๆนะคะ
โอ้โหครับและนี่คือหนึ่งในต้นแบบครับที่เรียกกันว่าต้นแบบของการใช้อินทรีย์ดูแลรักษานะครับพืชพันธุ์ของเขาโดยเฉพาะหมอนทองอายุตั้ง สี่สิบ ปี สองร้อยห้าสิบ ต้นภูมิใจและประทับใจที่ใบของมันฟื้นคืนขึ้นมาต้นของมันนั้นหายจากอาการป่วยสิ่งเหล่านี้ครับเกษตรกรครับนี่คือความยั่งยืนทางการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนนั้นก็ขอบอกทุกท่านว่านี่คือความภาคภูมิใจของผลิตภัณฑ์สามเกลอที่ท่านสามารถใช้แล้วก็เกิดการที่เรียกว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทุกชีวิตยั่งยืนบนการเกษตรโอกาสหน้าครับเราจะได้มาติดตามผลการทำงานต่อไปวันนี้เราทั้งสามขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับวันนี้สวัสดีลาครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ